ครับ ชุดเบรกมือครับ การติดตั้ง ก็จะใช้ขาเบรกใช้เหล็กกล่องสองนิ้ว นิ้วคูณสองครับ เป็นตัวจับ แล้วก็ใช้สลิงดึง ใช้กิ๊บรัด อ่า ใช้เหล็กฉากเป็นตัว ตั้ง ครับ เนี่ย เป็นเหล็กฉาก เจาะรูแล้วก็ผ่าเพื่อเอา ไอ้ลวดสลิง ร้อยผ่านนะครับแล้วก็ไป จุดตรงกลาง ตรงกลางก็จะมีเนี่ยครับ ใช้เหล็กฉากเหมือนกัน อ่าเหล็กฉากหมดเลยครับ ดึง เข้ามาเข้า